สวัสดีนะเพื่อนๆที่ติดตามช่องโอเชียงรากนะแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่เป็นครั้งแรกนะ วันนี้ผม มีเหรียญของหลวงปู่โต๊ะอีกรุ่นหนึ่งนะผมมา แนะนำนะผมมาแบ่งปันกับเพื่อนๆได้ชมกันนะผมเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะผมรุ่น กลมกลางนะผม เป็นเหรียญสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะฮะ เหรียญรุ่นนี้นะผมจัดสร้างพร้อมกับเหรียญจิโกใหญ่นะผมแล้วก็เหรียญกลมเล็กหลังยันนะนะผมอันนี้เป็นเหรียญกลมกลางหลังเป็นยันดวงนะฮะ เป็นเนื้อทองแดงนะจัดสร้างเพียงเนื้อทองแดงเพียงเนื้อเดียวนะผมทั้งสาม รุ่นนะผม ถ้าเป็นจิโกนะหรือกลมใหญ่นะก็จะเป็นทองแดงนะผมกระไหลทองนะ แล้วก็กลมเล็กก็จะเป็นเนื้อทองแดงเพียงเนื้อเดียวนะผม บล็อกนี้เป็นบล็อกพิเศษนะฮะ พิเศษยังไงนะผมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะผมในคลิปนี้นะผม
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องโอเชียงราก ช่องที่ศรัทธาในพระเครื่อง พระบูชา และเกจิอาจารย์ และยังพาท่านไปตามหาพระเครื่อง ในวัด ในสนามพระและนอกสนามพระ
สำหรับเหรียญกลมกลางนะผมด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่โต๊ะครึ่งองค์นะฮะ ด้านล่างนะผม จะเขียนคำว่าพระครูวิริยกิตินะผมวงเล็บนะฮะโต๊ะนะผม ส่วนด้านหลังนะผมจะเป็นยันดวงนะฮะ ข้างบน ยันดวงก็จะมีอักษรนะฮะคำว่าเสาห้านะผม อ่าและ อักษรด้านข้างนะฮะก็จะเขียนคำว่าทำบุญอายุครบแปดสิบสามปีนะฮะพศ อ่าวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนะพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะผม เหรียญรุ่นนี้นะผมจัดสร้าง สามหมื่น เหรียญนะผม ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับผม ที่ได้รับความนิยมนะของหลวงปู่โตนะแล้วก็มีราคา ที่เริ่มจะแพงขึ้นนะสูงขึ้นเรื่อยๆนะผมตอนนี้นะใครมีก็ เริ่มจะหวงแหนนะทำให้ หายากนะฮะผม เหรียญนี้นะผมพิเศษยังไงนะผม เหรียญนี้นะฮะพิเศษตรงที่ว่า เป็นบล็อก เขาเรียกกันว่าบล็อกห้าอินะครับผมซึ่งบล็อกธรรมดานั้นนะฮะคำว่าพระครูวิริยกิตินะฮะ คำว่าวิริยกิตินะครับผมจะมีในบล็อกธรรมดานะฮะจะมีสระอิสี่ตัวนะฮะ ส่วนบล็อกนี้นะฮะเขาเรียกบล็อกห้าอินะครับผมซึ่งจะมี สระอิติดขึ้นมาตรงคำว่ากิจนะฮะนี่นะระหว่างกิตตินะต่อเต่าตัวกลางนะผมเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะผม ฮะ ผมจะพยายามซูมให้ชัดๆหน่อยนะฮะ ไม่ชัดนะสักครู่นะฮะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ชัดที่สุดนะฮะ มุมไหนดี นี่นะฮะเห็นไหมเอ่ยจะเป็นสระอิ บางๆนะฮะตรงตัวต่อเต่านะฮะนี่นะฮะ อ่าเหมือนปั๊มไม่ติดนะฮะ สระอินะฮะ จึงเป็นที่มานะของคำ ว่าบล็อคห้าอินะครับผมนี่สังเกตตัวต่อเต่านะฮะ ระหว่างคำว่ากิตินะฮะตัวเต่าตัวกลางนะฮะข้างบนตัวต่อเต่าจะมีสระอินะฮะผมติดลางๆนะฮะ ถือว่าเป็นบล็อกที่นิยมนะฮะบล็อกห้าอินะฮะ ก็จะมีราคาสูงกว่าบล็อกธรรมดานะฮะ พยายามจะให้เห็นนะฮะสระอิตัวต่อเต่านะครับผมกล้องผมไม่ค่อยชัด นะฮะ เนี่ยเห็นไหมเอ่ยนี่นี่นี่เห็นชัดแล้วนะฮะนี่นี่นี่นะฮะนี่บล็อกห้าอินะฮะสังเกตนะฮะ บนหัวต่อเต่านะฮะนี่สระอิ นะฮะ อ่ะเรามาดูบริเวณพื้นเหรียญกันนะครับผม ของปลอมมีแล้วนะครับผมตอนนี้นะฮะซึ่งของปลอมน่ะตามพื้นเหรียญนะฮะจะไม่ปรากฏเส้นขนแมวนะฮะบางๆวิ่งขึ้นนะฮะ นี่นะฮะจะมีเส้นขนแมวนะฮะแต่กล้องผมไม่ชัดนะฮะถ้า ใครเจอเหรียญจริงนะฮะในบริเวณนี้จะมีขนแมวขึ้น ผมต้องตะแคงนี่นะฮะเห็นไหมฮะขนแมวนะฮะวิ่งจาก บ่านะฮะหลวงปู่วิ่งไปจรดขอบเหรียญนะฮะ นี่นะฮะขนแมวนะฮะ นี่ ถูกที่พื้นเหรียญนี่นี่อันนี้ชัดนะฮะเป็นลักษณะขนแมววิ่งขึ้นไปบนขอบเหรียญนะฮะ ตามพื้นเหรียญนะฮะก็จะมี ขนแมวนะเต็มไปหมดเลยนะรุ่นนี้นะ กล้องผมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ จะพยายาม ให้เห็นนะครับพื้นเหรียญ ถ่ายคนเดียวนะลำบากนะฮะกล้อง ถ่ายจากมือถือนะตอนนี้ นี่นะฮะ สังเกตนะฮะขนแมวนะดูจากในกล้องนะจะเป็นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับผมเนี่ย ดูข้างหลังกันบ้างนะฮะ ถือว่าเป็นจุดดูอีกจุดหนึ่งได้เลยนะผมเส้นขนแมวนะฮะแล้วก็ความคมชัดตัวหนังสือนะเป็นแท่งนะครับผม อ่าเหรียญนี้ จะเป็นการปั๊มขยื่นนะฮะ แปลกกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะ นี่ปั๊มขยื่นนะฮะ ก็ผ่านมือมาบ้างนะผมเหรียญผิวเหรียญนะฮะสังเกตดูตามซอกก็ยังพอมีผิวไฟบ้างนะเหรียญนี้นะ นี่นะฮะดูตามร่องนะฮะ ตัวหนังสือนะฮะคมชัด ส่วนตัวหน้าผมจะดูเนี่ยฮะเส้นขนแมวนะตามพื้นเหรียญนี่นะฮะ ถ้าถ้าสมมติพระเลี่ยมกรอบมานะอย่างเหรียญนี้นะ เส้นขนแมว นี่นะฮะที่วิ่งจากบ่าหลวงปู่ขึ้นไปตรงขอบเหรียญนะฮะ ไม่เห็นซะแล้ว นี่นะครับเส้นที่บ่าหลวงปู่นะ อยู่บริเวณเนี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวชี้ให้ดูนะ เนี่ยจะมีเส้นขนแมวนะวิ่งอ่าตรงจากเนี่ยนะวิ่งขึ้นมาขอบเหรียญเลยนะฮะ ต้องส่องนะถ้าส่องอาจจะเห็นคมชัดมากเลยนะ แต่นี่กล้องผมมัน ไม่ค่อยอ่าซูมสักเท่าไหร่ อ่า นี่นะฮะเส้นบางๆนะดูสังเกตนะฮะตรง ปลายสังคตินะฮะอ่าปลายบ่านะฮะโทษ วิ่งวิ่งไปจรดปลายเหรียญนะแล้วก็มีเส้นขนแมวนะฮะเนี่ยตามซอกเนี่ย นะตาหลวงปู่นะเมตตานะผมดู เส้นคอคมชัดมากนะฮะ นี่บล็อกห้าอี สังเกตตัวหนังสือนะจะเป็นรอยแกะผ้านะผมก็จะมีเส้นวิ่งนะตัวสระอะพวกนี้นะฮะของปลอมก็ทำได้นะผมที่ที่เจอเจอมานะก็มีนะ อันนี้คือความรู้ส่วนตัวนะผมกับความรู้ที่ได้ดูจากพี่ๆมาทีนะผม มาแบ่งปันเพื่อนๆนะผม นี่นะฮะ เหรียญ กลมกลางปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะผมเหรียญเสาห้านะผมหลังยันดวงนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญน่าใช้อีกเหรียญหนึ่งนะฮะ และสุดท้ายนี้นะขอบคุณนะผม พี่ๆนะผมที่ติดตามนะแล้วก็พี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ครั้งแรกนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะแจ้งเตือนนะผมนานๆจะได้ทำคลิปลงสักทีนะผมก็จะพยายามหาพระนะฮะ มาแบ่งปันพี่ๆได้ชมกันนะฮะ ก็จะมี เคล็ดลับในการดูส่วนตัวของผมเองนะครับผม ก็ ถือว่า แบ่งปัน กันนะฮะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ